Good morning.
วัวไม่ขยับ
วัวไม่ขยับ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางเวลาประมาณ 7 นาฬิกา นั่นก็คือ 7 โมงเช้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกลิงนะคะ ไปดูสัตว์ไปส่องสัตว์ที่ เขาใหญ่ใช่ไหมเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาใหญ่เลย เด็กน้อยนะคะเพิ่งตื่นนอนเลย อุ้มขึ้นรถมาเลย อยู่บนรถนอน เอ้ยอยู่บนรถนอน อยู่บนชุดนอน โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันแม่ก็ยังไม่ตื่นเหมือนกัน <laughs> เจอกันที่นู่นเลยนะว้าว
โอเค หลังจากที่เราแวะกินข้าวเสร็จแล้วนี่กินอะไรครับ
กินขนม
หรอครับ ใครซื้อให้ครับลูก
หนูคิวเอง
อ๋อหนูซื้อเองกี่บาทครับ
3 บาท
3 บาท โอเคครับลูกแล้วเราจะไปที่ไหนกันต่อนะ ไปดูภูเขาใช่ไหม
ไปน้ำตก
โอเค ออกเดินทางได้เลยครับ Let's go
Let's go.
โอเค อะไรนะลูก
กดไลค์กดแชร์ให้น้ำพีด้วยนะ
ครับโอเค
กดให้กำลังใจ
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหทางขึ้น
จะปิดกระจกนะ
จับดีๆนะ
ไม่รู้ทาง
จับดีๆนะลูก
โอเค
ไปไหนครับลูกหาบ
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงวัฒนาแล้วฮะ วิวสวยมากเลยครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปหา location กัน
กลางแดด
กลาง
ตัวน้อยที่ชอบเดินทางไปทุกที่ที่มีเรื่องราวมากมาย วันไหนที่ฟ้าใสหรือฝนตกพรำเธอก็ออกไปตามฝันทันที เด็กหญิงชอบเที่ยวไปไหนทุกหนข้ามภูเขาล่องเรือไปทะเล โลกกว้างใหญ่พาเธอเดินไปไม่มีอะไรจะมาอยู่กับเธอ ไปเที่ยวในป่ามีต้นไม้สูง เธอบินมาเต็มท้องฟ้า หรือไปที่
ทีมงานลำบากลำบนแห่งชาติ
มาเลยมา
ป๊าป๊า
นี่ไง
มันเป็นอะไรกันสองพ่อลูกเนี่ย
บอกเลย
เนี่ย ถูกไหมเนี่ย
ระวังโดนนิ้วนะ ตอกเลยลูก
มันตอกสูงไหมเนี่ย
นี่ด้วยนะแม่
ครับ จะมาอันนี้ด้วยนะเนี่ยอะไร มาตอกตัว
ไอ้พวกคุยน้ำเด้อ
ได้ไหม
นู่นตัวนู้นด้วยลูกนู่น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 ตัวหนึ่ง อันนี้เด็กตอกสมองเราเองไหนฟ้าดูหน่อยโอ้สุดยอดเลย นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย นี่พีชนี่เรานี่เรา โอ้สุดยอดเลยนี่สายแคมป์ตัวจริงตอกเลยครับ โอเค โอ้สุดยอดเลยมันสิถึงหน้าผากเจ้าของ
บอกว่าเนี่ยสายแคมป์ตัวจริงพี่
มันจะโดนโอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าต่อดีกว่า มันต้องต่ออย่างนี้จับอย่างนี้ดู นี่ โอเค
ถ่ายลุงแจ็คด้วยถ่ายทุกคนด้วย
ถ่ายลุงแจ็ค
ทำอะไรครับไปถือ อ๋อชนลูกชน
หมวกเอิญ
ทำอะไรกันครับ ทีมงานไม่หลงก็เลย
โอ้โห เดี๋ยวแบงค์มาเอาหลานหน่อย
มันเป็นตะไคร่ไงมันโดนแสงแดดไง
หนูเดินเลย วิวร้อยล้านเลยเนี่ย สวัสดียามค่ำคืนครับผมอ่ะแม่
สวัสดีค่ะทุกคนกำลังกินหมูกระทะกันนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอ้โห โอ้โห
ให้ลงตรงนี้เหรอ
ไม่ครับเสียเดีย โอ้ใหญ่เลย
อูมามิ
เอียงมาทางนี้หน่อย
สวัสดีตอนเช้าครับ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราพาไปดู ว้าว โอ้ นี่เต็นท์ที่เรานอนนะครับเป็นวิลาริโด สวยมาก บอกยังไม่หนีก็ได้นี่ รีวิวเต็นท์ ไลโดนะครับ
เป็นสวยมาก
เยอะมาก อันนี้ได้หนึ่งห้องนะครับ
ห้องก็จะรกๆหน่อยนะคะ
อันนี้จะเก็บแล้วนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนะครับอันนี้มันมีที่นอนเป่าลมด้วยผมเก็บไปแล้ว โอเค ยืนได้ฮะ สูง ผมสูงประมาณ180
อย่าประมาณเลยสูง180นั่นแหละ
บาท ยืนได้สบายสบาย โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บเต็นท์กันแล้วนะครับกลับบ้านดีกว่า
โอเค วันนี้เป็นวันที่เราต้องเดินทางกลับแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ไปรับใหม่ได้ไหมปิดเทอมนะลูกนะ มีเด็กงอนหนึ่งอัตรานะคะเดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวดูอีกทีว่า
ลงไปพอข้างล่างเนาะ
เราจะได้ ไปแวะที่ไหนกันต่อนะจ๊ะไปกันเลย
Let's go.
Let's go ฉันมาก <laughs> น่ากลัวไหมลูก หัวสายเลยหัวพี่สายดุกดิกเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหชันเกิน
โอเคสรุปว่า <laughs> ไม่ได้ไปไหนต่อเลยนะคะเพราะว่าฝนตกนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าเลยละกันเดี๋ยวไปรับ พีทมาใหม่นะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กด ฝากกดเลยนะ
ฝากกดอะไรนะ
แค่คือการกดแก้น้ำพีด้วยจ้ะ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพี่ด้วยนะคะบ๊ายบา
เด็กหญิงตัวน้อยที่ชอบเดินทางไปทุกที่ที่มีเรื่องราวมากมาย
ย